ขึ้นชื่อว่าปัญหาย่อมมีไว้ให้มนุษย์เราแก้ไขนะครับ ไม่ว่าระดับความยากของมันจะมากน้อยเพียงใด หากถือว่าปัญหาเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง มองมุมนี้มันย่อมสนุก และพอแก้ไขขึ้นมาได้จริงๆ ก็เท่ากับยกระดับตัวเองหรือองค์กรขึ้นมาได้อีกด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับสภาพความเป็นไปของพวกเขาในเวลานี้ ปัญหาหรือจริงๆต้องเรียกว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ของทีม ภายใต้การดูแลของรูเบน อโมริมในเวลานี้ก็คือคุณภาพการเล่นในพื้นที่สุดท้าย หรือเจาะจงเลยก็คือ คุณภาพการจบสกอร์ โดยกองหน้าที่พวกเขามีในตอนนี้ อย่างลาสมุส ฮอยลุนกับโจชัว เซิร์กซีนั้น คนแรกยังถูกมองว่ายังดิบเกินกว่าจะสามารถแบกรับภาระการจบสกอร์ ช่วยทีมในระดับฤดูกาลละอย่างน้อย ยี่สิบ ประตู อันเป็นตัวเลขที่กองหน้าของบรรดาสโมสรใดก็ตาม ที่ทะเยอทะยานยากประสบความสำเร็จล้วนต้องมีกันเป็นเรื่องพื้นฐาน ขณะที่รายของโจชัว เซิร์กซีนั้นก็ค่อนข้างเป็นกองหน้าในแนวทางเฉพาะที่ไม่ใช่สายถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งยังต้องเผชิญหน้าในแง่ของการปรับจังหวะจากโคน การเล่นให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ค่อนข้างยาก นอกเหนือจากนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดอีกเรื่องว่า ทั้งลาสมุส ฮอยลุนและโจชัว เซิร์กซี มีตรงกันคือคุณสมบัติการเล่นณวันนี้ ที่ไม่สามารถตอบโจทย์การเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบคนเดียว ภายใต้ระบบการเล่นของกุนซือชาวโปรตุเกส ทีนี้การที่รูเบน อโมริม และฝ่ายบริหารตัดสินใจร่วมกันว่า ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา พวกเขาเลือกจะไม่เสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ด้วยเหตุผลทั้งเรื่องสถานะบัญชีการเงิน และเหตุผลเรื่องไม่ต้องการดำเนินการผิดพลาดซ้ำรอยการเสริมทัพในอดีตที่ผ่านมา พวกเขาจึงอดเปรี้ยวไว้กินหวาน รอไปปฏิบัติการในส่วนนี้แบบจริงจังครั้งเดียวเลยกับช่วงตลาดหน้าร้อนกลางปี ทีนี้มันก็จึงเป็นคำถามสำคัญว่า สี่ เดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้ รูเบน อโมริม จะทำงานภายใต้ข้อจำกัดของทรัพยากรผู้เล่นที่มี ให้ได้ผลลัพธ์อย่างน้อยที่สุดได้ยังไง คำถามนี้มีการวิเคราะห์ทางเลือกคำตอบออกมาทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือในเมื่อฤดูกาลนี้ก็เหลือเป้าหมายความสำเร็จที่เป็นไปได้ไม่มาก อย่างในลีกกับเกมที่เหลือ ว่ากันตามตรงการจะจบอันดับเลขตัวเดียว ก็ถือเป็นอะไรที่เลือนลาง ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงของสภาพฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของพวกเขา ฉะนั้นมันอาจจะดีกว่าหรือไม่ ย้ำตรงนี้ว่านี่คือประโยคคำถามนะครับว่ามันจะดีกว่าหรือไม่ที่จะปล่อยให้ช่วงเวลาที่เหลือของเกมลีกซีซั่นนี้ เป็นโอกาสในการทดลองผลักดันเด็กหนุ่มบางคนจากอะคาเดมี่ที่มีแวว ให้ขึ้นมาเก็บประสบการณ์เกมการแข่งขันระดับสูง เพื่อจะได้เป็นการกลั่นกรองทรัพยากรคนหนุ่มที่มีว่าใครพอจะผลักดันได้ต่อในระยะยาว หรือบางทีอาจเป็นเหมือนการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการค้นพบคำตอบสำหรับปัญหาบางอย่างที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะปัญหาผู้เล่นตำแหน่งกองหน้า ซึ่งในสต็อกนักเตะดาวรุ่งของทีมปีศาจแดงตอนนี้กำลังถูกพูดถึงหนักมากอีกครั้ง กับชื่อของชิโดโอบิมาติน เจ้าหนูวัยย่าง สิบแปด ปี ที่ระเบิดฟอร์มเกมล่าสุดโดยการซัดแฮตทริกช่วยทีมปีศาจแดงรุ่นเยาวชน กลุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศบอลถ้วย เอฟ เอ ยูธครับ ด้วยการเอาชนะทีมเด็กของเชลซีสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง และที่สำคัญในรอบต่อไป คู่แข่งที่รออยู่ก็คืออาร์เซนอล อดีตต้นสังกัดของตัวชิโดโอบิมาตินเองที่เขาเลือกจะผละจากมาสำหรับชิโดโอบิมาตินนับตั้งแต่ย้ายมาเจ้าตัวมีผลงานทำไปแล้ว สิบสอง ประตู จากการลงเล่น เก้า นัด ร่วมกันของรายการ เอฟ เอ ยูธครับและพรีเมียร์ลีกของรุ่น ยู สิบแปด ปี ซามูเอล ลัคเฮิร์ตคนข่าวของแมนเชสเตอร์นิวนิวชี้ว่าการเปล่งประกายขึ้นมาของชิโดโอบิมาตินมันมีนัยสำคัญตรงที่ไทม์ไลน์เดียวกันทีมชุดใหญ่กำลังประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่เป็นตำแหน่งการเล่นของชิโดโอบิมาตินเช่นนี้มันจึงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าประตูโอกาสทีมชุดใหญ่ของโอบิมาตินอาจมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ย้อนไปสักราวสัปดาห์ก่อนรูเบน อโมริมก็เพิ่งตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นพัฒนาการของชิโดโอบิมาตินจากสื่อที่ชงมาให้ซึ่งตัวกุนซือวัย สี่สิบ ปีก็ตอบว่าเด็กกำลังทำหน้าที่ของเขาชิโดกำลังพัฒนาตัวเองและเล่นในทีมเยาวชนและเราก็มีผู้เล่นคนอื่นๆอีกที่สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้จริงๆก็เป็นคำตอบที่รักษาท่าทีพอสมควรเพราะหลังจากนั้นรูเบน อโมริมก็ตอบในภาพรวมด้วยว่าลาดมุดกับจอร์จทีมซื้อพวกเขามาและนั่นหมายถึงการที่เราต้องปรับปรุงพวกเขาบางครั้งความมั่นใจสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้และเราจะมาดูกันในตอนท้ายฤดูกาลแต่จนกว่าจะถึงเวลานั้นเรามีกองหน้าสองคนที่สามารถทำประตูได้พวกเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วในอดีตดังนั้นเราจะมาคอยดูกันว่าเราจะสามารถปรับปรุงในฐานะทีมเพื่อช่วยพวกเขาทำประตูได้หรือไม่ทีนี้ย้อนกลับไปที่ชิโดโอบิมาตินต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญที่มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับการผลักดันส่งเสริมในอนาคตนะครับเพราะปัจจัยสำคัญเลยก็คือนี่คือผู้เล่นที่เข้ามาสู่ทีมภายใต้การเดินงานของเจสันวิลค็อกและทีมงานซึ่งนัยยะสำคัญตรงนี้ก็คือเพราะเจสันวิลค็อกนั้นขึ้นชื่ออย่างมากในด้านการทำงานภาคส่วนเยาวชนตั้งแต่สมัยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคตั้งแต่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของแมนซิตี้มาเป็นเวลา ห้า ปีครึ่งเมื่อสอดรับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทีมชุดใหญ่เรื่องปัญหากองหน้ามันจึงไม่แปลกที่ยิ่งชิโดโอบิมาตินทำผลงานได้ดีแค่ไหนก็จะยิ่งถูกพูดถึงมากเท่านั้นตามไปด้วยด้านเดอะแอธเลติกเองก็มีบทความรอบวันที่ผ่านมาเขียนโดยลอรี่วิทเวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตำแหน่งกองหน้าของยูไนเต็ดและคาดการแนวโน้มโอกาสในตลาดหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงว่าเป้าหมายผู้เล่นในหน้าข่าวมีใครและคนไหนพอจะเป็นไปได้ในการที่ปีศาจแดงจะลุกเข้าหาเพื่อดึงตัวเข้ามาเสริมทีมในช่วงหน้าร้อนมากน้อยขนาดไหนโดยคนแรกที่ลอรี่วิทเวลระบุก็คือวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนอดีตลูกน้องเก่าของรูเบนอโมริมเองที่ถูกจับโยงกับโอกาสย้ายมาช่วยอโมริมในภารกิจกอบกู้ปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่แต่เคสนี้วิทเวลชี้ว่าความเป็นไปได้นั้นค่อนข้างน้อยจากปัจจัยหลักๆสองข้อหนึ่งคือตัวนักเตะมีความปรารถนาอยากเล่นเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแนวโน้มโอกาสที่ยูไนเต็ดจะได้โควต้าไปเล่นฤดูกาลหน้านั้นค่อนข้างจะน้อยแม้จะมีความหวังอยู่ในกรณีหากไปถึงตำแหน่งแชมป์ยูโรปาลีกได้ขึ้นมาก็จริงทีนี้หากว่ายูไนเต็ดพลาดตั๋วไปเล่นถ้วยรายการใหญ่สุดของทวีปบวกเข้ากับตัวนักเตะอย่างเยเคเลสเองก็อยู่ในสถานะหัวกระไดบ้านไม่แห้งมีหลายทีมใหญ่จ้องตาเป็นมันฝันอยากได้ตัวไปเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้เช่นกันการชั่งน้ำหนักเลือกทีมระหว่างทีมที่ได้เล่น ucl ย่อมมีน้ำหนักมากกว่าเป็นเรื่องปกติอีกทั้งปัจจัยที่สองก็คือค่าตัวตามข้อมูลที่วิทเวลนำมาลงไว้ระบุว่าตัวของวิกเตอร์เยเคเลสมีค่าฉีกสัญญาปัจจุบันกับทางลิสบอนที่ตัวเลข แปดสิบสาม ล้านปอนด์ทว่าราคาที่เป็นไปได้ว่าลิสบอนจะพร้อมเปิดโอกาสให้ทีมที่สนใจเข้าเจรจาอยู่ที่ขั้นต่ำ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ตัวเลขดังกล่าวย้อนนำไปสู่คำถามตัวโตว่าปีศาจแดงมีศักยภาพพร้อมจะสู้ดิวมากน้อยขนาดไหนเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวเลือกที่รายงานออกมานั้นสามารถดิ้นได้จากปัจจัยการที่นักเตะมีทีมให้ความสนใจหลายทีมที่จะนำไปสู่การต่อรองราคาให้สูงขึ้นได้อีกส่วนคนต่อมาก็คือเบนจามินเซสโกกองหน้าที่มีข่าวกับปีศาจแดงมาตลอดหลายตลาดหลังแต่ก็ยังไม่ได้ขยับขยับไปไหน เคสนี้มีทีมที่สนใจจริงจังคืออาร์เซนอลเป็นคู่เปรียบเทียบแต่ตัวเลขราคาค่าตัวจะสูงแน่ๆและมีการวิเคราะห์กันว่าบางทีอาจสูงกว่าเยเคเลสด้วยรวมถึงการที่คู่แข่งสนใจเหมือนกันเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลทำให้ยังไงดีลนี้ถ้ายูไนเต็ดสนใจจริงจังก็คงไม่ง่ายแต่สเปคการเล่นนั้นเบนจามินเซสโกถูกระบุว่าตรงตามตำราที่รูเบนอโมริมอยากได้แบบสุดๆส่วนดิวกองหน้าที่ลอรี่วิทเวลยกว่าความเป็นไปได้น่าจะมากที่สุดแล้วคือชื่อของเลียมดีแลบตัวเก่งของอิปสวิชทาวน์ที่แฟนผีหลายคนคุ้นหูคุ้นชื่อกันดีจากการได้เห็นผลงานตอนที่ปีศาจแดงเจอกับอิปสวิชซึ่งตัวของเลียมดีแลบผลงานฤดูกาลนี้คือยอดเยี่ยมนะครับจะเรียกว่าโดดเด่นก็คงไม่ผิดคาดกันว่านี่คือดีลที่ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงจะเรียกวาระประชุมเพื่อหารือในเร็ววันนี้เพื่อสรุปว่าจะใส่ชื่อมาเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตเสริมทัพหน้าร้อนหรือไม่ที่สำคัญนี่คือผู้เล่นที่เจสันวิลค็อกค่อนข้างรู้จักดีเนื่องจากพื้นเพเป็นผู้เล่นของทางแมนซิตี้ที่เรือใบปล่อยเขาออกมาแต่ทางเรือใบสีฟ้าเองกระดันสอนเงื่อนไขซื้อกลับติดไว้ตอนขายมาให้กับอิปสวิชเช่นกันตามตัวเลขรายงานคือ สี่สิบ ล้านปอนด์ขณะที่เคสของไบรอันเอเบโมผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดที่ตกมาอยู่ในกระแสข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงในระยะหลังนั้นมีการยืนยันว่ายูไนเต็ดน่าจะจับตาดูและสนใจจริงเพราะส่งแมวมองไปเก็บข้อมูลมาเป็นระยะแต่ค่าตัวอาจจะสูงกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์อันเนื่องจากเบรนท์ฟอร์ดอยากให้ดีลนี้เป็นสถิติสูงสุดของสโมสรพวกเขาส่วนรายชื่ออย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนั้นคาดว่าค่าเหนื่อยในระดับสูงที่ตัวนักเตะอาจร้องขอคงเกินกว่าที่ยูไนเต็ดจะยอมจ่ายได้เพราะมองว่าคงไม่คุ้มและโอกาสย้ายมาก็ค่อนข้างน้อยตามการวิเคราะห์ต่อที่ความคิดเห็นของพอสโคที่เพิ่งจะโดนลิซันโดมาร์ติเนสเม้งแตกใส่ไปวันก่อนจากความเห็นประเภทไม่มงคลที่มีต่อปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาล่าสุดตัวของพอสโคก็ยังเดินหน้าออกความเห็นของตนเองที่เกี่ยวกับอดีตต้นสังกัดต่อไปตามหน้าที่การงานของตัวเขากับรายการเดียวว่าแลบที่บางช่วงตอนเขาชี้ว่าทุกวันนี้ยูไนเต็ดก็ยังคงให้สภาพความรู้สึกว่าเป็นทีมที่มีแต่ความวุ่นวายไปหมดแม้จะผลัดเข้าสู่ยุคกุนซือคนใหม่แล้วก็ตามสิ่งต่างๆก็ดูเหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักโดยพอสโคกล่าวว่าคือฟังนะผมก็ไม่ได้จะชี้ชัดว่าการแต่งตั้งอโมริมเข้ามาคือความผิดพลาดเพราะเขาเองก็เข้ามาในบริบทที่ทีมมีแต่ความวุ่นวายและยังคงเป็นแบบนั้นมันยังภาพรวมเรื่องฟอร์มการเล่นเกมลีกวิธีการในการเล่นของทีมหรือการแข่งขันบอลถ้วยผมบอกไปก่อนนี้ทีมต้องการแบ็กซ้ายพวกเขาเอาดอกูเข้ามาแต่แล้วก็อย่างที่เห็นดูเหมือนอโมริมคิดเยอะคิดซับซ้อนไปเองกับการให้ดอกูเล่นขวาและเอาดาโลไปเล่นทางซ้ายต่อไปมันอะไรก็ไม่รู้นอกจากนี้สโคยังบอกด้วยว่าในสายตาของเขานั้นผู้เล่นอยู่ในแต่ชุดปัจจุบันไม่มีใครเลยด้วยซ้ำที่เขาพูดได้ว่าเป็นตัวหลักแบบฝากผีฝากไข้ได้พร้อมทั้งชี้เลยว่าต้องเสริมผู้รักษาประตูเซนเตอร์สองคนกองกลางสองคนและกองหน้าตัวกลางอีกสองคนซึ่งความเห็นของสโคก็ไม่ได้ถูกใจแฟนผีนักนะครับเพราะพวกเขามองว่ากุนซือเพิ่งเข้ามาทำงานไม่ทันถึงครึ่งปีด้วยซ้ำจะให้คาดหวังการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องแฟร์นักถ้าบอกว่าเขาทำไม่ได้แล้วหมายถึงล้มเหลวแล้วกับการทำงานสามเดือนแมนเชสเตอร์นิ่งนิวยกความเห็นของแฟนบอลบางคนที่มองตรงข้ามกับสโคมานำเสนออาทิเช่นมันไม่น่าเชื่อจริงๆว่าแฟนยูไนเต็ดจำนวนหนึ่งอยากเห็นอโมริมออกไปคือเขาเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเองนะและเขากำลังทำงานกับผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งเลิศเลออะไรด้วยซ้ำให้เวลาเขาหน่อยสิให้ผู้เล่นที่สามารถเล่นในระบบที่เขาต้องการได้อย่างน้อยก็ควรยุติธรรมกับเขาสักหน่อยก็ยังดีแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกับประเด็นนี้แบบไหนยังไงกันบ้างก็ลองพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ